เอาละครับกราบสีผมมาพบกันแล้วผมรัฐมิตรระบบคัดลอกภาษาปันนะผมวันนี้เป็นตอนที่ 1221 ถึงตอนที่ 1222 นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังต่อจากเมื่อวานได้ดีกว่าครับ ขีดจำกัดของลู่ทางแห่งเต๋าผู้แข็งสุดอยู่ที่ไหนนั้นเย่เทียนก็ไม่สามารถที่จะรับรู้ได้แต่แน่นอนว่าสิ่งนี้ไม่สามารถที่จะขัดขวางการพัฒนาความแข็งแกร่งของเขาได้แม้ว่าเขาจะไม่สามารถยกระดับกลายเป็นบุตรเทพเต๋าผู้จงโคพันได้อีกเป็นเวลานานแต่ตราบใดก็ตามที่ความแข็งแกร่งของเขายังคงพัฒนาต่อไปเขานั้นก็จะสามารถสังหารบุตรเทพเต๋าผู้จงโคพันได้และแม้แต่ถ้าหากได้ระดับแห่งเต๋าต้องห้ามนั้นแข็งแกร่งมากเพียงพอและการบรรลุแนวเขตแห่งเต๋าในระดับที่สูงขึ้นเขาก็มีความคาดหวังที่สามารถต่อสู้กับบรรพบุรุษอาณาจักรครึ่งขั้นได้แต่แน่นอนว่าขั้นตอนนี้ยากไปอย่างมากและในวันนี้ในตอนที่รัฐบาลต้องห้ามนั้นดูสงบสุขไปอย่างมากและในพื้นที่ต้องห้ามแห่งความมืดมิดก็ยังสงบไปอย่างมากเช่นกันมันมีเพียงการต่อสู้เล็กน้อยเท่านั้นแต่อย่างไรก็ตามมันได้มีเงาใหญ่สีดำทมิฬได้ลอยอยู่ในที่ต้องห้ามแห่งความมืดและในขณะเดียวกันความกดดันของสิ่งมีชีวิตอันน่าสะพรึงกลัวก็ได้ถูกส่งออกมาอยู่ตลอดเวลาสิ่งนั้นคืออะไรกันเราบุตรเทพเต๋าสวงให้เจ็ดหลายคนที่กำลังตามหามันต้องห้ามอยู่นั้นพวกเขาก็ได้เห็นเงาสีดำขนาดใหญ่และรู้สึกได้ถึงแรงกดดันของสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวตอนนี้และร่างกายของพวกเขานั้นก็สั่นสะท้านโดยไม่ตั้งใจราวกับว่าพวกเขานั้นได้เห็นความสยองที่แท้จริงพวกเขานั้นต้องการที่ใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาเพื่อทำการตรวจสอบสถานการณ์ในที่นั้นแต่หลังจากที่สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาได้ขยายออกไปมันกลับไม่สามารถที่จะตรวจจับไปยังที่แห่งนั้นได้โดยนั้นพวกเขาจึงไม่สามารถรู้ได้ว่าเงาสีดำนั้นคืออะไรกันแน่แต่พวกเขาก็ไม่ได้คิดที่จะก้าวไปข้างหน้าจากหุนหันพลันแล่นเพราะเกรงว่าพวกเขานั้นอาจจะต้องพบเจอกับอันตรายดังนั้นหนึ่งในบุตรเทพเต๋าสว่างให้เจ็ดคนหนึ่งจึงได้ใช้ได้รับพันเต๋าระดับสูงที่อยู่ในระดับขีดจำกัดดวงตานับพันคู่ตุ้มความว่างเปล่าได้ถูกทำลายได้ปลดออกทีละชั้นและแสงม่านตาของเขาก็ได้ทะลุผ่านความมืดโดยทำการจ้องมองไปที่ร่างเงาสีดำที่ไม่รู้จักตอนนั้นและในที่สุดเขาก็สามารถที่จะเห็นตัวตนของมันได้มันนั้นเป็นร่างกายที่ใหญ่โตอย่างหาที่เปรียบไม่ได้มันเช่นเดียวกับโลกที่แข็งแกร่งออร่าของมันนั้นสามารถที่จะบดที่ความเป็นนิรันดร์ได้และไม่มีใครรู้ว่ามันมีสิ่งมีชีวิตระดับใดที่มีระดับสูงกว่าสิ่งมีชีวิตแห่งความโกลาหลในยุคเดิมบานราวกับว่ามันนั้นเป็นการดำรงอยู่ในจุดสูงสุดอย่างแท้จริงและเมื่อมองจากภายนอกสิ่งมีชีวิตตัวนี้มีลักษณะคล้ายกับนกอินทรีแต่มันนั้นได้ถูกปกคลุมไปด้วยเกล็ดสีดำและสีทองซึ่งมันปกคลุมทั่วทั้งร่างของมันและยังมีกรงเล็บอีซีอันซึ่งทั้งหมดนั้นก็ได้มีความคมไปอย่างมาก นี่มันสิ่งมีชีวิตต้องห้ามนี่นาบรุษเทเตาเสือเจ็ดคนนี้กล่าวมาด้วยความหวาดกลัวเขาไม่แน่ใจว่าสิ่งมีชีวิตต้องห้ามตอนนี้ได้ตายไปแล้วหรือไม่เพราะถ้าไม่เช่นนั้นพวกเขาทั้งสามก็คงจะถูกฆ่าในทันทีและไม่มีโอกาสที่จะมีชีวิตรอดด้วยซ้ำสิ่งมีชีวิตต้องห้ามในตำนานซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวที่มีระดับเทียบเท่ากับบรรลุแห่งอาณาจักรล่าถอยก่อนเราจะต้องกลับไปแจ้งให้กับผู้ตนคนอื่นเราบุตรเทพเต๋าสมัยเจ็ดทั้งสามคนได้กล่าวออกมาแต่พวกเขาก็ไม่กล้าที่จะทำการล่าถอยรวดเร็วเกินไปเราเพื่อไม่ต้องการให้เกิดความพรความไม่ดีขึ้นมาแต่พวกเขานั้นค่อยๆที่จะล่าถอยอย่างเงียบจนกว่าพวกเขาจะสามารถทำการล่าถอยไปยังที่ห่างไกลแล้วและไม่สามารถรับรู้ถึงการไปถึงของสิ่งมีชีวิตต้องห้ามอีกต่อไปและเมื่อถึงเวลานั้นพวกเขาก็ทำการเร่งความเร็วอย่างสุดขีดเพื่อบินกลับไปที่ฐานทัพของพวกเขาและในไม่ช้าข้อมูลนี้ก็ได้แพร่กระจายไปทั่วฐานทัพหลักต่างๆสิ่งมีชีวิตต้องห้ามได้ปรากฏตัวขึ้นข้อมูลนี้น่าตกใจมากเกินไปและมันทำให้ผู้คนจำนวนน้อยท้วนรู้สึกหวาดกลัวรัฐาที่สุดแต่เมื่อใดก็ตามที่สิ่งมีชีวิตต้องห้ามได้ปรากฏตัวขึ้นพวกเขาทั้งหมดนั้นจะถูกฆ่าสังหารและไม่มีโอกาสที่สามารถรอดชีวิตเลยแต่อย่างไรก็ตามเย่เทียนก็ได้รับอีกข่าวหนึ่งมาอย่างรวดเร็วมันเป็นสิ่งมีชีวิตต้องห้ามที่ได้ตกตายแล้วอย่างนั้นเลยหัวใจของเย่เทียนเต้นแรงและเผยเห็นความสนใจไปอย่างมากสิ่งแรกที่เขาคิดถึงก็คือพรสวรรค์ของสิ่งมีชีวิตต้องห้ามตอนนี้เพราะเมื่อใดก็ตามที่เขาสามารถคัดลอกพรสวรรค์ของสิ่งมีชีวิตต้องห้ามตอนนี้ได้มันก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อความแข็งแกร่งของเขาประการที่สองก็คือมันนั้นคือโอกาสที่เขาจะสามารถครอบครองสมบัติของสิ่งมีชีวิตต้องห้ามตอนนี้ได้เย่เทียนได้ทำการคัดลอกร่างกายของเขาในนามของราชาแห่งความมืดได้ทำการมุ่งหน้าไปและติดตามบทเทตาผู้แก่สุดของภูเขาทหมินและบทเทตาผู้จงโคพันไปยังจุดที่สิ่งมีชีวิตต้องห้ามร่วงหล่นอยู่ส่วนบทอาณาจักรครึ่งขั้นของภูเขาทหมินนั้นพวกเขาได้มุ่งหน้าไปก่อนแล้วซึ่งพวกเขาก็แทบจะไม่รอเย่เทียนเลยเพราะท้ายที่สุดแล้วสำหรับบทอาณาจักรครึ่งขั้นโอกาสเช่นนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่สุดเมื่อพูดถึงซากศพของสิ่งมีชีวิตต้องห้ามหากอยู่ในอาณาจักรดินแดนทวยเทพและสวรรค์พวกเขาก็เกรงว่าแม้แต่บุตรอาณาจักรก็อาจจะทำการต่อสู้เพื่อแย่งชิงมันโดยในพวกเขาที่เป็นบุตรอาณาจักรครึ่งขั้นจึงไม่ทางที่สามารถครอบครองมันได้ไม่นานจากนั้นเย่เทียนก็ได้เดินทางมาถึงสถานที่ที่มีซากศพของสิ่งมีชีวิตต้องห้ามอยู่ณสถานที่ที่ซากศพของสิ่งมีชีวิตต้องห้ามร่วงหล่นมีรามพุทธตาผู้แก่สุดมรุตเตตาผู้จงโคพานและบรรพบุรุษอาณาจักรครึ่งขั้นได้ทำการรวมตัวกันดูในที่แห่งนี้สำหรับรถเตเตาสวรรค์ขั้นที่เจ็ดพวกเขานั้นไม่กล้าที่จะเข้าใกล้เนื่องจากร่างกายของพวกเขานั้นไม่สามารถต้านทานพลังของสิ่งมีชีวิตต้องห้ามได้เพราะพวกเขาจำเป็นต้องมีร่างกายต้องห้ามเท่านั้นถึงจะสามารถต้านทานพลังประเภทนี้ได้ ดังนั้นบุตรเทพเต๋าสมุนเจ็ดที่มีร่างกายต้องห้ามจึงสามารถเดินทางมาจากที่แห่งนี้ได้เช่นกันแต่มีเพียงบุตรเทพเต๋าสมุนเจ็ดเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถมีร่างกายต้องห้ามและพลังของพวกเขานั้นต่างก็ได้เรียกกับมนุษย์เทพเต๋าผู้แข็งสุดดังนั้นบุตรเทพเต๋าสมุนเจ็ดส่วนใหญ่จึงไม่สามารถที่จะเข้าใกล้สถานที่แห่งนี้ได้และถึงแม้ว่านี่จะเป็นโอกาสสำหรับพวกเขาแต่พวกเขาก็คงจะไม่สามารถเข้ามาในที่นี้ได้เช่นกันเราบุตรเทพเต๋าสมัยเจ็ดนั้นไม่ได้มีคุณสมบัติที่จะเข้าใกล้และแม้แต่บุตรเทพเต๋าผู้แข็งสุดระดับอ่อนแอก็ยังแทบจะไม่มีความหวังที่จะเข้าใกล้เลยมันเป็นสิ่งมีชีวิตต้องห้ามจริงๆเย่เทียนได้เดินทางมาในที่แห่งนี้ในฐานะราชาแห่งความมืดได้เห็นซากศพของสิ่งมีชีวิตต้องห้ามซึ่งเขานั้นรู้สึกได้ถึงแรงกดดันของสิ่งมีชีวิตต้องห้ามตอนนี้ดังนั้นเขาจึงได้กล่าวมาด้วยความประหลาดใจสิ่งที่ทำให้เทียนสงสัยไม่สุดก็คือสิ่งมีชีวิตต้องห้ามตัวนี้ดูเหมือนจะอยู่ในสภาพสมบูรณ์เป็นอย่างมากและมันก็ไม่รับบาดเจ็บใดๆสิ่งมีชีวิตต้องห้ามนั้นทรงพลังไม่เพียงใดมันมีพลังเทียบได้กับมนุษย์อาณาจักรหากพวกมันไม่ได้ถูกสังหารอย่างน่าสยดสยองพวกมันจะตกตายได้อย่างไรกันส่วนเรื่องอายุขัยนั้นมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เพราะอายุขัยของสิ่งมีชีวิตต้องห้ามนั้นเกือบจะเหมือนกับอายุขัยของมิตรต้องห้ามแห่งความมืดตราบใดที่มิตรต้องห้ามแห่งความมืดไม่ได้ถูกทำลายอายุขัยของสิ่งมีชีวิตต้องห้ามนั้นก็เกือบจะเป็นอมตะมันเป็นไปได้ไหมว่าจิตวิญญาณของมันนั้นได้ถูกทำลายไปแล้วเย่เทียนได้ทำการคาดเดานอกจากนี้เขาอยากรู้อยากเห็นว่าปราจารย์แห่งขุนเขาของภูเขาโดฮามินในสาขาเฟิงซานจะทำการปรากฏตัวมาหรือไม่แม้ว่าปราจารย์แห่งภูเขาเฟิงซานจะเป็นบุตรอาณาจักรในตำนานแต่เขานั้นก็อาจจะสนใจซากศพของสิ่งมีชีวิตต้องห้ามตอนนี้และเขาก็อาจจะนำซากศพของสิ่งมีชีวิตต้องห้ามตอนนี้ออกไปถ้าหากปราจารย์แห่งเขาเฟิงซานเดินทางมาเขาก็ควรจะเดินทางมาถึงเป็นคนแรกแต่ในตอนนี้เขากลับไม่ได้เดินทางมามันเป็นเพราะเขายอมแพ้หรือเปล่าหรือเป็นไปได้ไหมว่าที่ปราจารย์ของเขาเฟิงซานมีแผนที่สำคัญกว่านี้และแม้แต่ซากศพของสิ่งมีชีวิตต้องห้ามมันก็ไม่สามารถที่จะล่อลวงเขาได้เย่เทียนได้กล่าวออกมาจากสงสัยในเวลานี้ปราจารย์แห่งเตามิติปราจารย์แห่งเตานิรันดร์ปราจารย์เกิงจิงและบรรพบุรุษอาณาจักรกึ่งขั้นคนอื่นของภูเขาดฮามินต่างก็อยู่ในที่แห่งนี้พวกเขาได้ทำการศึกษาซากศพของสิ่งมีชีวิตต้องห้ามตอนนี้อย่างระมัดระวังข้าขอตรวจสอบหน่อยปราจารย์ชิงโดงได้มุ่งหน้าเข้าไปอย่างที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตต้องห้ามและพยายามที่จะแตะต้องสิ่งมีชีวิตต้องห้ามตอนนี้แต่ทันใดนั้นเขาก็ได้เกิดอาการตกใจขึ้นพอร่างกายของเขานั้นได้พิจารแตกต่างและเขาก็ได้รับบาดเจ็บมันไม่มีทางที่สามารถเอาไปได้เลยปราจารย์ชิงดงเตรียมกับใส่หัวสิ่งมีชีวิตต้องห้ามตอนนี้มันได้เกินขอบเขตเราไปเป็นอย่างมากดังนั้นจึงไม่สามารถที่นำมาสู่จาบานภายในของเราได้หรือพามันออกไปจากที่แห่งนี้ได้เช่นกันเว้นแต่ว่ากฎเกณฑ์ในจาบานขนาดเล็กของเรานั้นจะสามารถที่จะกลับพื้นที่ต้องห้ามแห่งความมืดแต่มันนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยปราจารย์ชิงโรงข้าได้กล่าวอมนานแล้วว่าเจ้านั้นไม่สามารถที่นำมันออกไปได้แต่เจ้าก็ไม่เชื่อเพราะแม้แต่พุทธนาจารย์ก็ยังไม่สามารถที่นำเอาซากศพของสิ่งมีชีวิตต้องห้ามออกไปได้ พวกเขานั้นทำได้เพียงดึงพลังของมันออกไปเท่านั้นและหลังจากที่ดึงพลังพิเศษของมันออกไปจนหมดพวกเขานั้นจะทำการแยกชิ้นส่วนร่างกายของสิ่งมีชีวิตต้องห้ามตัวนี้ออกจากกันซึ่งเรานั้นไม่ใช่มนุษย์อาณาจักรดังนั้นจึงไม่ทางที่จะนำซากศพของสิ่งมีชีวิตต้องห้ามตัวนี้ออกไปได้จริงๆปรมาจารย์ตอนนี้ตันได้กล่าวมาด้วยรอยยิ้มซึ่งทันใดนั้นบรุษอาณาจักรครึ่งขั้นก็ได้บินเข้าสู่ปากอาณาจักรของสิ่งมีชีวิตต้องห้ามตอนนี้เพราะเขานั้นเตรียมจะเข้าสู่โลกภายในของสิ่งมีชีวิตต้องห้ามตัวนี้เพื่อทำการค้นหาโอกาสและสมบัติและในเวลานี้เย่เทียนก็ได้เข้าใกล้ซากศพของสิ่งมีชีวิตต้องห้ามเช่นกันเขานั้นได้ทำการปกคลุมมันด้วยพรสวรรค์ในการคัดลอกของเขาซึ่งเขาแทบจะไม่แตะต้องสิ่งมีชีวิตต้องห้ามตอนนี้เลยแน่นอนอยู่แล้วว่ามันจะต้องมีพรสวรรค์ต้องห้ามดูเย่เทียนได้กล่าวมาด้วยรอยยิ้มที่มีความสุขไปอย่างมากพรสวรรค์ต้องห้ามกรงเล็บแห่งความมืดพรสวรรค์ต้องห้ามปีกสีทองและพรสวรรค์ต้องห้ามเกล็ดสีทองภายใต้การสำรวจของพรสวรรค์ในคัดลอกของเย่เทียนสิ่งมีชีวิตต้องห้ามตัวนี้มีพรสวรรค์ต้องห้ามทั้งหมด3รายการและจากข้อมูลจากการสำรวจของพรสวรรค์ในคัดลอกของเขาเขาจึงได้รู้ว่าสิ่งมีชีวิตต้องห้ามตัวนี้ก็คืออินทรีย์ต้องห้ามอายุธมินนั่นเองคัดลอกคัดลอกคัดลอกเย่เทียนได้ประสบความสำเร็จในการคัดลอกพรสวรรค์ต้องห้ามทั้งสามดังนั้นเขาจึงรู้สึกยินดีในทันทีในอีกด้านหนึ่งร่างกายหลักของเย่เทียนที่มาพร้อมกับเย่ชิงเฉินและเย่ชิงเย่แต่ส่วนเสี่ยวเย่และเย่อยู่นั้นไม่ได้เดินทางมาดูเพราะพวกเธอจำเป็นจะปกป้องโลกของมนุษย์และจัดการธุระต่างๆของโลกมนุษย์ดังนั้นพวกเธอจึงไม่มีเวลาที่จะออกตามล่าแมงต้องห้ามเหล่านี้ท่านพ่อพวกเราจะเข้าไปด้วยหรือไม่เย่ชิงเฉินได้กล่าวถามรอสักครู่ก่อนเย่เทียนได้ทำการไต่ตรองอยู่ครู่หนึ่งสถานการณ์ภายในยังไม่แน่นอนหากมันมีอันตรายเกิดขึ้นทางเจ้าและข้าก็คงจะไม่สามารถออกมาได้ทันเวลาเย่ชิงเฉินพยักหน้าและปฏิบัติตามข้อตกลงของเย่เทียนเวลาผ่านไปเล็กน้อยรองผู้อาณาจักรครึ่งขั้นก็ได้ทำการส่งข้อมูลออกมาจนรวดเร็วข้างในนี้ปลอดภัยดังนั้นเตรียมผลให้รามบุตรเต่าผู้จงโคพันที่มีชื่อเสียงต่างก็บินเข้าไปในปากอันใหญ่โตของอินทรีทองคำพยุธมินและเข้าสู่โลกภายในของมันส่วนเย่เทียนที่ร่างโคลนของเขาราชาแห่งความมืดก็ได้เข้าไปในปากอันใหญ่โตของอินทรีทองคำพยุธมินเช่นกันหลังจากที่กลุ่มบุตรเต่าผู้แก่สุดและบุตรเต่าผู้จงโคพันได้เข้าไปในวิภในของอินทรีทองคำพยุธมินเป็นที่เรียบร้อยแล้วกลุ่มผู้ตนที่มีอำนาจที่บินมาจากมิตรฮับแห่งความมืดจากระยะไกลรวมถึงบุตรเทพเต่าระดับผู้แก่สุดและบุตรเทพเต่าผู้จงคอพันบางส่วนและมีแม้แต่บุตรเทพเต่าผู้รับสองคนร่างเหล่านั้นต่างก็มุ่งหน้าเข้าไป อย่างโลกภายในของอินทรีทองคำวายุทมิฬแต่ความแข็งแกร่งที่แท้จริงของพวกเขานั้นมันยังไม่ได้ถูกเปิดเผยในเวลานี้เพราะทั้งสองคนอาจจะเป็นบุตรเต่าผู้จงโคพันหรืออาจจะเป็นบุตรอาณาจักรครึ่งขั้นด้วยซ้ำกล่าวที่สรุปแล้วด้วยการปรากฏตัวของซากศพสิ่งมีชีวิตต้องห้ามอินทรีทองคำวายุทมิฬเราบุตรที่เต่าจำนวนมากที่ไม่เคยปรากฏตัวมาก่อนก็ได้ปรากฏตัวให้เห็นดังนั้นจะเห็นได้ชัดว่าพวกเขาต่างก็ต้องการที่จะรับโอกาสบางจากร่างกายของอินทรีทองคำวายุทมิฬหลังจากที่เข้ามาในปากยักษ์ของอินทรีทองคำวายุทมิฬแล้วมันก็มีทางเดินยาวซึ่งก็คือรหาและในขณะนี้ด้วยพลังงานแห่งความมืดจำนวนนับไม่ถ้วนมันก็ได้ก่อให้เกิดพายุเฮอริเคนลูกใหญ่ขึ้นซึ่งมันนั้นจะสามารถจะกระชากทุกสิ่งออกเป็นชิ้นๆได้ดังนั้นแม้ว่าคุณจะมีร่างกายต้องห้ามดูแต่ถ้าคุณไม่มีความแข็งแกร่งที่ได้รับมรดกเต่าระดับผู้แข็งสุดคุณก็ไม่สามารถที่เข้าไปได้เลยเพราะนั่นมันไม่ต่างกับการแสวงหาความตายและเป็นเรื่องปกติที่เย่เทียนและจิ้งเฉินจะสามารถต้านทานพายุเฮอริเคนต้องห้ามนี้ได้และพวกเขาจะสามารถเข้าไปในโลกภายในของอินทรีทองคำวายุทมิฬได้อย่างรวดเร็วมันมีอยู่5โลกอย่างนั้นเลยเย่เทียนสามารถสัมผัสได้ถึงความผันผวนของโลกทั้ง5ได้โลกทั้ง5นี้ควรจะเป็นสถานที่ที่สอดคล้องกับอวัยวะภายในทั้ง5ของอินทรีทองคำวายุทมิฬและมันยังเป็นตัวแทนของโลกทั้ง5ที่ประกอบไปด้วยทองคำไม้น้ำไฟและดินซึ่งแต่ละโลกนั้นเทียบได้กับโลกโบราณต้องห้ามหากเป็นเรื่องปกติเย่เทียนและคนอื่นก็คงจะไม่คิดบุกรุกเข้าไปในโลกทั้งห้าของอินทรีทองคำวายุทมิฬเด็ดขาดแต่ในขณะนี้มันได้ต่างออกไปอินทรีทองคำวายุทมิฬตัวนี้ที่ต้องตายไปแล้วซึ่งภายนอกของมันนั้นไม่ได้มีบาดแผลใดๆแต่โลกภายในของมันกลับขาดพลังงานและเริ่มที่จะแตกร้าวออกเป็นผลให้โลกภายในของมันเกิดความยุ่งเหยิงไปอย่างมากและมีช่องว่างจำนวนไม่ถ้วนถูกปกคลุมไปด้วยรอยแตกโปรดระวังด้วยเย่เทียนได้ทำการกล่าวเตือนลูกชายลูกสาวของเขาเย่ชิงเย่และเย่ชิงเฉินเย่ชิงเย่และเย่เฉินก็พยักหน้าเห็นด้วยและได้เดินตามหลังเย่เทียนไปอย่างเชื่อฟังและเนื่องจากมีราชาแห่งความมืดคอยนำทางร่างดักของเย่เทียนจะสามารถเดินตามเส้นทางที่สามารถกำหนดเอาไว้ได้และอันตรายของมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนักเย่เทียนได้ทำการเดินผ่านช่องว่างมิติและเขานั้นก็เปลี่ยนเส้นทางอยู่ตลอดเวลาและในที่สุดเขาก็สามารถทะลุเข้าไปในโลกแห่งหนึ่งซึ่งมันก็คือโลกแห่งไฟโลกแห่งไฟนั้นเป็นตัวแทนของตำแหน่งหัวใจและพวกเขาจะสามารถมาถึงพื้นที่กว้างในใจกลางของอินทรีย์พุทธมินได้กฎเกณฑ์ในที่นี้แข็งแกร่งมากกว่าโลกโบราณเสียอีกหลังจากที่เทียนได้เข้ามาเขาต้องรู้สึกประหลาดใจ ถ้าเขาลองคิดดูดีๆแล้วนี่เป็นหนึ่งในโลกต้องห้ามในร่างกายของสิ่งมีชีวิตต้องห้ามดังนั้นจะเป็นเรื่องปกติที่กฎเกณฑ์ในที่นี้จะมีความแข็งแกร่งมันมีสมบัติต้องห้ามอยู่มากมายเย่เทียนสามารถสัมผัสได้จากเขาข้าเลยได้กล่าวอุทานออกมาก่อนหน้านี้ได้มีบุตรอาณาจักรกึ่งขั้นที่เดินทางเข้ามาก่อนแรกแต่พวกเขาก็ไม่นำสมบัติต้องห้ามและสมบัติต้องห้ามแห่งความมืดเหล่านี้ออกไปพวกเขานั้นคงจะไม่ดูแคลนพวกมันเพราะแน่นอนว่าเวลานั้นก็สำคัญอย่างมากเช่นกันสำหรับพวกเขาดังนั้นพวกเขาจึงไม่จำเป็นจะต้องทำการรวบรวมสมบัติที่มีคุณค่าเล็กน้อยสำหรับพวกเขาที่เป็นแค่สมบัติต้องห้ามแห่งความมืดเท่านั้นเย่เทียนได้ทำการเคลื่อนไหวผ่านโลกแห่งไฟอย่างรวดเร็วเขานั้นได้ทำการรวบรวมสมบัติต้องห้ามเหล่านี้อยู่ตลอดเวลาซึ่งมันเหมือนกับเทศกาลบุฟเฟ่ที่สามารถจิบจับอะไรก็ได้ส่วนดาวบุตรเทศเต่าได้รับพุ่งสุดคนอื่นและบุตรเทศเต่าผู้จงโคพานก็ทำการรวบรวมสมบัติต้องห้ามดังนั้นพวกเขาจึงไม่มีเวลาที่จะมาต่อสู้กันใช้เวลาเพียงไม่นานสำหรับเย่เทียนในการรวบรวมสมบัติต้องห้ามประมาณ100,000ชิ้นซึ่งพวกมันทั้งหมดนั้นต่างก็เป็นสมบัติต้องห้ามระดับสูงแต่น่าเสียดายที่เขาไม่ทำการรวบรวมสมบัติต้องห้ามแห่งความมืดแม้แต่ชิ้นเดียวจะเห็นได้ชัดว่าดาวบุตรอาณาจักรกึ่งขั้นนั้นได้นำมันออกไปทั้งหมดแล้วแต่ก็แน่นอนว่านอกจากสมบัติต้องห้ามแห่งความมืดแล้วโลกแห่งไฟก็ไม่ได้ขาดแคลนสมบัติดีๆเช่นกันณโลกแห่งไฟภายใต้ตะเท้าอันว่างเปล่าบรรพบุรุษเทพเต่าผู้แก่สุดและบุตรเทพเต่าผู้จงโคพานต่างเข้ามารวมตัวกันอยู่ในที่แห่งนี้ซึ่งเย่เทียนเย่ชิงเฉินและเย่ชิงเย่ก็เดินทางมาอย่างที่แห่งนี้ได้เช่นกันสายตาของทุกคนนั้นได้จับจ้องไปที่ทะเลสีเลือดนี่เนี่ยไม่ใช่ทะเลสีเลือดธรรมดาแต่มันเป็นทะเลสีเลือดที่เกิดมาจากเลือดของสิ่งมีชีวิตต้องห้ามซึ่งมันเป็นพลังที่น่าสะพรึงกลัวไปอย่างมากแต่แน่นอนว่าทะเลสาบสีเลือดแห่งนี้มันไม่ได้เป็นเลือดทั้งหมดของอินทรีทองคำมยุทธมินไม่เช่นนั้นบุตรเทพเต่าผู้แก่สุดและบุตรเทพเต่าผู้จงโคพันเหล่านี้ก็คงจะบ้าคลั่งไปแล้วหรือแม้แต่บุตรอาณาจักรครึ่งขั้นก็ไม่อาจจะไปวางสถานที่แห่งนี้ไปได้พวกเขาคงจะทำการเก็บเลือดเหล่านี้ออกไปนานแล้วเช่นกันในความเป็นจริงทะเลสาบสีเลือดแห่งนี้เป็นเลือดเล็กน้อยที่รั่วไหลออกมาจากการตกเลือดภายในของอินทรีทองคำมยุทธมินผ่านช่องทางกระจกดาวของมิติหลังจากทำการวิวัฒนาการมาเป็นเวลานานมันก็ได้ถูกหลอมรวมเข้ากับพลังงานต้องห้ามแห่งความมืดดังนั้นมันจึงได้กลายเป็นสนามสีเลือดในที่แห่งนี้อย่าได้เข้ามายุ่งทะเลสาบสีเลือดแห่งนี้จะเป็นของข้ามันได้มีบุตรเทพเต่าผู้แก่สุดที่เพิ่งจะมาถึงและเมื่อเขาได้เห็นทะเลสาบสีเลือดอันนี้เขาก็อดไม่ได้ที่จะกล่าวออกมาดังนั้นในทันทีเขาจึงได้ลงมือในการรวบรวมทะเลสาบสีเลือดแห่งนี้แต่จะได้ก็ตามมันก็ได้มีหนวดสีดำได้ปรากฏขึ้นภายใต้ทะเลสาบสีเลือดซึ่งมันนั้นได้เจาะทะลุเข้าไปร่างของบุตรเทพเต่าผู้แข็งสุดผู้นี้ทันที และเขาก็ได้ถูกสังหารด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวช่างโง่เขลายิ่งนักมันไม่ได้เห็นแม้แต่สิ่งมีชีวิตสายต้องห้ามอยู่ในทะเลสาบสายเลือดแห่งนี้ด้วยซ้ำบุรุษเทเต่าผู้จงคอพันที่สอดแนมดูได้กล่าวออกมาจะดูถูกมันจะไม่มีอันตรายได้อย่างไรทะเลสาบสีเลือดแห่งนี้มีค่าไปอย่างมากเพียงแค่ทำการแตะน้ำจากทะเลสาบสีเลือดแห่งนี้และนำมันติดตัวเอาไปตู้คุณก็จะสามารถดึงพลังงานที่เหมาะสมสำหรับการฝึกฝนบุตรเต่าผู้แก่สูงหรือแม้แต่บุตรเต่าผู้จงคอพันอมตะทุกคนพวกเราร่วมมือกันเถอะทะเลสาบแห่งนี้ได้ให้กำเนิดสิ่งชีวิตสายต้องห้ามขึ้นมาแล้วซึ่งความแกร่งของมันนั้นอยู่ไม่ไกลจากขอบเขตบุตรเต่าผู้จงคอพันระดับทั่วไปซึ่งข้าเองก็เก่งว่ามันก็คงจะอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับบุตรเต่าผู้จงคอพันระดับสูงและพวกเราไม่ทำการร่วมมือกันข้าก็เก่งว่าพวกเราก็คงจะไม่ทางที่จะเอาของเหลวของทะเลสีเลือดออกไปได้และถ้าหากเราเสียเวลาไปมากกว่านี้มันก็เป็นเรื่องยากที่พวกเราจะรับโอกาสอื่นๆมากขึ้นเวลานั้นเท่ากับทรัพยากรอย่าได้เสียเวลาไปโดยประโยชน์มนุษย์ที่เจ้าผู้จงคอพันผู้หนึ่งได้กล่าวแนะนำเอาล่ะพวกเรามาร่วมกำลังกันก่อนเพื่อทำลายสิ่งชีวิตจะห้ามตอนนี้เราพุทธเต่าผู้จงโคพันและพุทธเต่าผู้แก่สุดต่างก็เห็นด้วยตู้มนุษย์ที่เต่าผู้จงโคพันผู้หนึ่งได้กระตุ้นไปใช้งานอาวุธต้องห้ามประเภทโซ่และโจมตีไปที่ทะเลสาบสีเลือดในทันทีเขานั้นต้องการที่บังคับให้สิ่งชีวิตสายเลือดต้องห้ามนั้นปรากฏตัวออกมาจากนั้นเสียงคำรามก็ได้ดังขึ้นสิ่งมีชีวิตสายต้องห้ามที่มีรูปลักษณะคล้ายกับปลาหมึกยักษ์ได้ปรากฏตัวขึ้นและออร่าอันน่าสะพรึงกลัวของมันก็ได้อบอวลไปทั่วบริเวณซึ่งทำให้ผู้ตนคนอื่นต่างก็ตกตะลึงไปได้แล้วบุรุษเทตาผู้ดวงโคพานและบุตรเทตาผู้แก่สุดต่างก็ลงมือส่วนเย่เทียนที่เฉินและที่ชิงเย่ก็ลงมือเช่นกันพวกเขานั้นได้ทำการโจมตีสิ่งมีชีวิตในทางห้ามตอนนี้เมื่อมหาอำนาจจำนวนมากทำการลงมือมันก็เกือบจะสามารถจะกระชากร่างกายของสิ่งมีชีวิตในทางห้ามตอนนี้ออกในทันทีและเป็นผลให้มันได้รับบาดเจ็บสาหัสและหลังจากโจมตีอีกหลายรอบสิ่งมีชีวิตในทางห้ามตอนนี้ก็ได้ตกตายไปเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วครับผมการเดินทางครั้งใหม่ของเย่เทียนได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับผมเราเย่เทียนได้รับประโยชน์อะไรจากเหตุการณ์ในครั้งนี้กันบ้างนะครับเอามาชมกันต่อกันในวันพรุ่งนี้ดีกว่านะครับผมเอาละครับได้ภาพกันใดก็ขออภัยนิดๆด้วยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับขอบคุณครับ